สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑนะครับรุ่นฉลองโบสถ์ของพระอาจารย์วราวัดโพธิทองนะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับผมปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระยะเวลามาแล้วหกปีนะครับผม พระอาจารย์วราวัดโพธิทองท่านก็โด่งดังนะครับเรื่องพญาครุฑนะครับ นะสร้างครุฑแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับเป็นเบอร์หนึ่งเมืองไทย นะครับครุฑตรงนี้สวยนะครับผมบุคลิกลักษณะของครุฑนี่สวยมากเพราะว่าแกะได้ดีนะครับล่ำนะครับแล้วก็เหมือนกำลังจะเหินกำลังจะบินเลยนะครับ นะครับพระอาจารย์พระอาจารย์วราเนี่ยท่านนะครับ ท่านเคยเล่าให้ฟังนะครับท่านนะครับอดีตการท่านเป็นพญาครุฑน้อยแล้วก็ไปซุกซนนะฮะ กับพญามุจลินนาคราชพญามุจลินนาคราชก็คือองค์พญาครุฑที่มาแผ่ นะครับ นะครับ แผ่แม่เบี้ยแผ่ มา แผ่ปังปังพังพังพานท่านปกปักพระพุทธศาสตร์พระพุทธเจ้านะฮะตอนที่ท่านพระพุทธพุทธองค์นั้นท่านเสวย วิมุตตินะครับหลังจากที่ตรัสรู้นะครับ นะเจ็ดวันนะ พอฝนตกท่านก็มาปกให้นั่นก็คือพาพญามุจลินคือพญาหน้าองค์นั้นแหละครับ ท่านก็ทำให้สุดท้ายท่านจับพญานาคเอ่อพญาครุฑน้อยเนี่ยขังก็คืออาจารย์วราในอดีตการเนี่ย พอขังเสร็จท่านก็ มาเกิดกลับชาติมาเกิดชาติใหม่เป็นอาจารย์วราเนี่ยนะครับ ก็ยังมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อก่อนท่านเป็นมุสลิมนะครับแล้วก็ ญาติที่บ้านนะครับพี่น้องหลายคนเสียชีวิตจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย นะครับ นะครับเหมือนกับมีเทพเจ้ามาบอกนะว่าถ้าไม่บวชอาจจะเสียชีวิตอีกคนหนึ่งท่านก็เลยตัดสินใจต้องบวชนะครับตอนแรกท่านก็ไม่เชื่อ ก็เสียชีวิตมาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายคนเหลือคนสุดท้ายหรือยังไงนะองค์คนสุดท้ายเนี่ย ท่านก็เลยตัดสินใจบวชสุดท้ายท่านก็มาเป็นพุทธพระภิกษุในพุทธบวรพุทธศาสนาเมื่อก่อนท่านเป็นมุสลิม นะไปกราบท่านบางทีท่านยังหลุดปากอัลเลาะห์อยู่เลยนะครับ นะครับ ท่านก็เล่าจริงหมดนะฮะท่านเป็นมุสลิมมาก่อนแล้วก็ อย่างที่บอก ปรากฏว่าเทพเจ้ามาให้บวชท่านก็สุดท้ายก็ท่านบวชพอท่านบวชท่านก็รู้แล้วนะว่าท่านอดีตการเป็น พญาครุฑน้อยแล้วก็พญามุจลินท่านก็จะมา ให้พรนะฮะ ให้พรเวลาทำนายทายทักอะไรต่างๆท่านบอกเขาไม่ได้เป็นไม่ได้เรียนวิชาหมอดูเลยนะไม่รู้วิชาหมอดูนะฮะ คนก็นึกว่าท่านเรียนวิชาหมอดูท่านทายแม่นมากนะครับ นะครับคนก็คิดว่าท่านเนี่ยเรียนวิชาหมอดูเปล่าแต่ท่านบอกท่านไม่ได้เรียนเพราะว่า คน บารมีของพญามุจลินเนี่ยนะครับมาบอกท่านในจิตนะนะครับ อย่างคนมาดูหมอท่านคนนี้คนนี้ดูไงพญามุจลินก็จะมาสงเคราะห์มาบอก นะครับมีครั้งหนึ่งผมเคยไปนั่ง นะครับ เอาวัตถุมงคลไปท่านเจอมานะนั่งหลังต่ออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็บอกท่านโกหกท่านนะนะ ว่าลูกชายติดคดียา บำรุงสมรรถภาพทางร่างกายท่านก็ฟังสักพักแล้วก็ตกใจ เหมือนกับมีใครกระซิบท่านนะนะ ท่านก็บอกเออมันไม่ใช่ยาสมรรถภาพทางร่างกายมันเป็นยาเสพติดท่านก็บอกเม็ดได้ถูกหมดเลยนะกี่เม็ดกี่เม็ดจำนวนเท่าไหร่แต่ท่านก็บอกว่าสุดท้ายท่านบอกเดี๋ยวฉันจะช่วยหมดช่วยสวดมนต์ให้ นะครับท่านก็จะช่วยได้ก็คือสวดมนต์นะครับ ให้พรเพื่อให้ นะครับ รับโทษแล้วก็ออกมาไวๆขึ้นประมาณนั้นนะฮะ แล้วคนนั้นเขาก็ขอเลข หวย นะอาจารย์ท่านก็เขียนเขียนผมก็จะโงกหน้าดูนะแม่นนะครับตรงเลย แต่เวลาท่านให้เลขแม่นนะครับ อ่านี่คือเรื่องที่เจอเจอขึ้นนะครับประสบการณ์ เงินที่ทำบุญกับท่านเนี่ยส่วนใหญ่ท่านก็ไปใช้ในงานพุทธศาสนานะครับเอาไปเลี้ยงเด็กนะครับ เด็กตัวเล็กๆอะไรเงี้ยตามป่าเขาชาวเขาท่านก็เคยเล่าให้ฟังนะผมจำตัวเลขไม่ได้เดือนหนึ่งจ่ายเป็นล้านอยู่นะฮะ นะครับไปเลี้ยงชาวเขา นะครับท่านก็ทำบุญท่านไปเรื่อยนะครับ เงินที่ทำบุญต่างๆไม่ไม่สูญหายไปไหนฮะเราเช่าวัตถุมงคลจากท่านเนี่ยท่านก็ไปทำบุญต่อ อย่างรุ่นนี้เป็นรุ่นฉลองโบสถ์นะครับ นะสร้างโบสถ์เสร็จก็มาฉลองนะครับ โค้ดก็จะเป็นโค้ดโบสถ์แล้วก็มีตัววอแหวนคืออาจารย์วราอยู่ในโบสถ์นะครับแล้วก็เป็น เสด็จพ่อรอห้าของเรา นะครับ เสด็จพ่อรอห้าเราก็เราก็ทราบกันดีท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ อำนวยโชคลาภวาสนาต่างๆนะครับท่านมาให้พรเรื่อยนะฮะ สำหรับคนที่เชื่อท่านนะครับ แฟนผมถูกหวยบ่อยนะ ไหว้เสด็จพ่อรอห้า นะครับมีรูปบูชาท่านอยู่ไม่ได้เสกเลยนะแค่ จิตเราสัมผัสได้บูชาท่านท่านก็มาให้พรให้โชคให้ลาภตลอด นะถูกหวยกันตลอดนะ แฟนผมนะ ขนาดไม่ได้เสกไม่ได้อะไรไม่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกอะไรต่างๆนะครับเป็นรูป พระรูปเหมือนท่านธรรมดานะครับ พอถูกหวยเสร็จก็จะไปกราบท่านตลอดนะซื้อดอกไม้แดงถวายท่าน นะครับ ว่ากันต่อนะองค์พญาครุฑเนี่ยท่านเป็นมหาเทพ นะครับมหาเทพปรากฏตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ นะครับท่านรบกับ พระนารายณ์แล้วไม่มีใครแพ้ชนะ นะครับพระนารายณ์ก็ยกย่องให้มีฐานะเท่ากัน นะเวลาไปไหนมาไหนท่านก็อาสาที่จะเป็นพาหนะพระนารายณ์ส่วน นะครับพระนารายณ์ก็เอาเครื่องหมายท่านติดไว้ที่บนพระมาลาทางทางหมวกท่านนะฮะข้างหน้า นะครับ เราก็เชื่อว่า องค์พระมหากษัตริย์เราเป็น นะครับเทพอวตารเป็นนารายณ์อวตารนะครับ นะครับฉะนั้น สัญลักษณ์พญาครุฑก็เลยเป็นสัญลักษณ์ทางราชการสัญลักษณ์ของอำนาจนะครับอำนาจทางพระราชอำนาจนั่นเองนะครับ ซึ่งปกปักปกปกป้องปกแผ่คุ้มครองปวงชนชาวไทยมีความสุขนะครับ อยู่กันแบบร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับนั่นคือความหมายขององค์พญาครุฑท่านก็ช่วยนะครับ สัญลักษณ์องค์พญาครุฑท่านช่วยเรื่องของ การลมเพลมพัดคุณไสยนะครับ ภูตผีปีศาจเกรงกลัวถ้าเป็นมหาเทพ ทางพุทธศาสนาเนี่ยมี นะครับพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับหลายท่านก็กล่าวถึงนะครับอย่างสายพระอาจารย์มั่น ท่านก็จะพูดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหลวงปู่ หลวงปู่สิมหรือยังไงนะพอพญาครุฑมาที่ถ้ำเนี่ยพวกพวกงูเนี่ยจะจะมีอาการจะเกิดการตาย นะครับตายนะถ้ามีงูตายแสดงว่าองค์พญาครุฑจะมานะครับผมเองก็เคยเจอประสบการณ์แปลกๆนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวแถว สมุทรสงครามสมุทรสาครแล้วก็เดินตรงนั้นมันเป็นเป็นทางผ่าน ใต้ร่มไม้แล้วก็เอาพญาครุฑของอาจารย์วราเนี่ยตอนไปเช่าจากอาจารย์วรามานะครับ แล้วก็ใส่กระเป๋า ปรากฏว่างูตัวเล็กวิ่งกันใหญ่เลยนะวิ่งหนีไอ้ไม่วิ่งคานหนีกันใหญ่เป็นเรื่องแปลก นะครับพวกนี้เป็นเรื่องอาจินไตยนะครับ นะครับ ใครไม่ไม่รู้ก็นึกไม่เชื่อนะใครไม่เชื่อก็บอกเป็นไปไม่ได้นะแต่ถ้าคนเคยประสบมาแล้วก็เออแปลกดี นะครับอาจารย์ หลวงตามาท่านก็บอกว่าทางครุฑเนี่ยเขามีเมืองนะครับ เป็นราชวังนะครับไม่ได้อยู่กันเป็นวิมานอยู่เป็นราชวังแถวเชียงดาวนี่เยอะเลย หลายวังเป็นมิติซ้อนมิตินะฮะใครที่เรียนแมทริกจะเข้าใจ นะครับ แกนหนึ่งเปลี่ยนไปนะครับแกน x แกน y แกน z นะครับเปลี่ยน coordinate ไปจุดหนึ่งว่าคนละเรื่องนะไปอยู่กันคนละที่ทางที่บางทีเวลาจะอาจจะเป็นเวลาเดียวกัน มิติมันก็จะซ้อนกันอยู่ นะครับ รายการนี้มันมาพร้อมมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นะครับ ฉลองโบสถ์ อย่างที่บอกนะครับ ชาวบูชาวัตถุมงคลพระอาจารย์วราก็ได้ร่วมทำบุญกับท่านนะท่านก็เอาไปสร้างโบสถ์สร้างวัดอะไรต่างๆวัดโพธิ์ทองปัจจุบันก็เป็นวัดที่สวยสดงดงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานต่อไปนะครับ เป็นสมบัติของประเทศสมบัติของปวงชนชาวไทยนะครับ โอเคนะครับรายการนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ